สวัสดีทุกๆท่านนะคะ มาพบเจอกันแล้วนะคะในช่อง เหรียญของรักของหวง ซึ่ง หลายๆท่านก็เข้ามารับชมเข้ามากดติดตามให้แล้วก็พระคุณมากๆนะคะ แค่ท่านมีน้ำใจ อันดีช่วยกดติดตามให้ก็รู้สึกขอบพระคุณมากแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ วันนี้นะคะจะนำเหรียญสตางค์รูซึ่งก็ไม่เก่าสักเท่าไรนะคะแต่ก็ไม่ไม่มากเหมือนกันนะคะก็พอๆกันนะคะคือตั้งไม่เก่าไม่ไม่อยู่ขนาด กลางๆนะคะ ด้าน หน้านะคะก็จะเขียนไว้ว่าห้าสตางค์นะคะห้าสตางค์ สยามรัฐนะคะก็มีลายกระนกสวยงามนะคะ มาดูด้านล่างนะคะด้านล่างปอโซ่ที่เขียนไว้ก็ ทำให้เราเอ็นว่า ปอโซ่ ผ่านมาหลายปีเลยนะคะคือสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะ พอสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดก็มาลบดูนะคะ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดก็ ว่างอีกถึงสองพันห้าร้อยก็ยี่สิบสองปีใช่ไหมคะ ยี่สิบสองปีมาบวกกับ หกสิบหกก็เป็นแปดสิบแปดปีก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ มีคุณค่าทางด้านจิตใจอยู่เหมือนกันนะคะเพียงแต่สมัยก่อน คนอาจจะให้ลูกให้หลานมาเป็นพวงพวงก็เลย ดูว่ามีมากนะคะพศสองพันห้าร้อย อ๋อไม่ใช่นะคะพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดจนถึงพศปัจจุบันสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ แปดสิบแปดปีมาแล้วนะคะ ก็ใครมีก็ จะขายก็ได้เก็บก็ได้แต่ถ้าขายราคาก็ยังไม่ใจแพงนะคะที่จริงเป็นเหรียญน่าจะมีราคาแพงนะคะแต่ว่า ก็ไม่แพง ขายก็ราคาตั้งใกล้คนที่ก็โฉบอย่างเร่งก็ราคาไม่เกินร้อยบาทนะคะ ช่องเหรียญของรักก็ห่วงก็คิดว่า อยากขายเหมือนกันนะคะ ขายในราคาพันแต่ไม่มีคนซื้อนะคะก็เราขายได้แต่คนซื้อไม่ได้นะคะ แต่ว่าใครซื้อราคาพันก็มาเอาไปเลยนะคะ ไม่ว่าไร แต่ว่าอ้ายากนะคะคนที่ซื้อในราคาหนึ่งพันบาทพอโซ่สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะแต่ถ้าซื้อราคาร้อยครึ่งร้อยก็ไม่รู้ใกล้ทำไรแล้วนะคะเพราะว่าเก็บไว้ให้ลูกให้หลานดูดีว่านะคะ สำหรับพอซ่อนี่ราคาอาสตางค์ก็มีก็ถ้าไม่ใกล้ก็เก็บนะคะถ้าใกล้ก็ได้ราคาไม่มากนะคะ ก็จากการไปสืบมาไล่ไล่ เองไล่ไล่ทีไล่ไล่ จากนักสะสมก็บอกว่าราคาไม่แพงเราก็ต้องเชื่อนะคะคือราคาไม่แพง สตางค์รูเป็นสตางค์ที่เก็บไว้เพื่อ ทำให้เรามีความสุขนะคะว่าได้เก็บ เหรียญที่มีอายุมากๆแล้วนะคะถ้าเป็นคนก็ถือว่ามากนะคะแปดสิบแปดปี สำหรับวันนี้ช่องเรียนของเราก็ห่วงก็ขอขอบคุณนะคะที่นำเรียนมารับชมและท่านเข้ามากดรับชมถือว่าท่านก็สุดยอดก็ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ก่อนจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปก็ให้ท่านเข้ามาส่งกำลังใจให้ช่องนี้นะคะ เพราะว่า อย่างน้อยคนติดตามก็ยังไม่มากแล้วก็ ถือว่าไม่รับซื้อและยังไม่ขายก็ทำให้คนเข้ามารับชมน้อยนะคะเข้ามาคอมเมนต์น้อยนะคะแต่ถ้าซื้อนั้นคนเข้ามาคอมเมนต์มากแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะซื้อนะคะก็บอกออกตัวไปแล้วนะคะ ก็ขออำลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ